พิมพ์นี้บ้างก็เล่นเป็นหลวงปู่ศุขเนาะเล่นเป็นหลวงปู่ศุขเนี่ยราคาดีมากนะถ้าเล่นเป็นหลวงปู่ศุขราคาดีมากแต่เล่นให้ตรงวัดตรงวาดีกว่านะครับตรงหลวงพ่อนะครับนี่ก็คือวัดปากคลองมะขามเฒ่านะแต่นี่คือหลวงตาหลำหลวงตาหงำหรือหลวงตาหงำนะครับแล้วแต่จะออกเสียงนะนะครับก็แล้วแต่จะออกเสียงเลยเป็นพระพิมพ์นะครับหลวงตาหลวงตาหงำเนี่ย ท่านเป็น คาดว่าท่านเป็นพระที่หลวงปู่ศุขบวชให้เมื่อบวชแล้วเนี่ยนะครับก็รับใช้หลวงปู่ศุขอยู่ระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็ ลาสิกขาบทไปนะครับไปใช้ชีวิตหลังจากนั้นนะครับก็ซาเซพเนจรกลับมาบวชอีกนะกลับมาบวชอยู่กับหลวงปู่ศุขจนกระทั่งมรณภาพนะก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ศุขเลยทีเดียวนะพระของท่านเนี่ยสร้างไว้ไม่กี่ไม่กี่ พิมพ์นะหลวงตาหงำเนี่ยลักษณะของการสร้างนี้เป็นเนื้อชินเนื้อชินเขียวนะลักษณะของพระเนี่ยค่อนข้างจะก่อนขอบนะ พระของท่านเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่นะในเรื่องของพิมพ์ทรงถ้าชัดๆนะครับหรือขนาดเล็กๆพิมพ์คมๆเกินไป อันตรายนะครับพระหลวงตาหงำมีราคาเล่นหาหลักพันกลางๆแล้วเพราะฉะนั้นของเลียนแบบมีมานานแล้วก็ต้องระวังนะครับองค์นี้เป็นลักษณะของสนิมนะครับสนิมเขียวสนิม ออกไซด์ของโลหะแล้วก็คราบเทียนเกาะเก่าๆล้างออกยากมากนะแต่จริงไม่ยากเท่าไหร่นะถ้าใช้ความอดทนนิดนึงแต่ปล่อยไว้ธรรมชาติดีที่สุด ใครมีแบบนี้สวยกว่านี้ส่งรูปเข้ามาได้นะครับทางข้อความเลยหรือว่าไปที่บ้านเขียวนะครับ